พี่น้องพระรักษาเอ่อกาญจนานุทุกท่านทุกท่านนะฮะก็ดีใจที่พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมกันก็ เป็นธรรมเนียมประเพณีอ่าที่พวกเราจะต้องได้ไปมาร่วมและรู้จักกันนะครับ กันได้ผ่านด้วยกิจกรรมปีใหม่ ปีนี้ก็ดีใจมากเลย คือกิจกรรมต่อไปเนี้ยก็อยากให้น้องๆคิดได้เลยนะครับ แล้วก็อยากจะทำอะไรเนี่ยกับพี่ผมเองก็จะเข้าร่วมตลอด ไม่มีข้อแม้ใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะฮะนะครับ ก็ดีใจที่ได้มาบ้านครูตั้มต้องขอบคุณเจ้าของที่ด้วยครูแป้งด้วยนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ
ทุกหวยอะ
มีความสุขนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
ขอทุกหวยอย่างเดียว
แล้วก็มีชีวิตการทำงาน
ขอทุกหวยอย่างเดียว ขอทุกหวยอย่างเดียว
ครอบครัวความรักให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับผม
ขอทุกหวยอย่างเดียว
ครับ
แล้ววันนี้ต้องขอต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าใครจับรางวัล
วันนี้เป็น
ตัวอักษรได้หอยหีบของครูเนี่ยนะฮะ
งานปีใหม่ของบวชพระศึกษา
ของผมเองเนี่ยนะครับ ก็
มาไงวะเนี่ย
มันอาจจะ
เอาแรงมาก
มันอาจจะตรงข้ามกับเอ่อคำอวยพรนะ <laughs> แต่ก็ต้องดูให้ดีนะ <laughs> ลองดูนะครับ
เอาคำ
อ่า
ใบเรียบร้อย
คำอ่ะ
อ่ะก็ขอเปิดแล้วก็จับกิจกรรมวันปีใหม่ณบัดนี้
คำคำครับ
แทนแทน
เอาละครับ
จับเลย จับเลย จับเลย
เราจะเริ่มกันเลยนะฮะ
อันนี้ครูเกษมจับได้ของใครก็คือคนนั้นเอาไปมอบให้ครูเกษม
อ่ะล็อก
อ่า
ปะวิทปะวิท
คือถ้าได้ของประวิตรนี่ก็ขอจับใหม่นะ
ปะวิท ปะ
ไป
ถ้าประวิตรได้ของเกษมก็ขอจับใหม่ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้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 
จับของตัวเองได้ไหมกติกาไม่เอานะไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วก็เดี๋ยวมาค่อยมาเปิดตอนท้ายพร้อมๆกันดีกว่า
ต่อต่อ
หรือว่าจับปุ๊บแล้วเปิดเลย เออ
แล้วแต่ครับแล้วแต่เอาเลย
เปิดเลยดีกว่า แล้วก็ทำไมถึงได้อันนี้ใช่ไหมทำไมถึงให้อันนี้ แล้วบอกกันด้วยแล้วกันนะครับอ่ะ
อะไรวะ เออ
เริ่ม
เออเออเออมึงรีบอ่ะ
ได้เอ่อของครูเจครับครูเจอ่างานเข้า
เอาน้องเจ
งานเข้า สวยแล้วกู
ไม่ใช่ ไอเจต้องเอาให้ครู
ใช่ใช่ไงเดี๋ยวจะดูดูว่า โอ้โห ขนาดพอดีมือ
กระป๋องกระป๋อง
ในใบอ่าใบใบใบหน่อยดิว่าคืออะไรเดี๋ยวผมจะถ่าย
เขาเรียกว่า กีกระป๋อง
ให้รู้คนนึงเอาโทรศัพท์ให้รู้คนนึง
อ่า
เอา เฮ้ย เอาอันนี้โทร.